ข้าวคั่วสุกแล้วมาตำพี่น้องมาตำเฮ็ดปลาแดกจ้ะ เฮ็ดปลาแดกบ่ต้องตำแหลกคักคือเฮาตำใส่ลาบใส่แนวกินเด้อพี่น้อง แตกพอนั่นนี่แหละบ่ต้องตำแหลกคัก พอแล้วจ้าส่ำนี่ จ้ะ ตำส่ำนี่แหละบ่ต้องตำแหลกคัก ปลายายรีก็ล้างแล้วจ้ะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นมาเบิ่งยายรีเฮ็ดเด้อพี่น้องเฮ็ดง่ายๆจ้ะ เกลือจ้ะเฮ็ดปลาแดกส้มเฮาบ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง มันจังบ่เค็มมันจังส้มจ้ะ ยายรีหมัก หมักเกลือไว้จักสิบนาทียายรีก็มาคั่วเข้าจ้ะ เราก็ไปล้างเอาเกล็ดมันออกจ้ะคันเฮาหมักเกลือไว้แล้วเกล็ดมันก็สิออกง่าย ล้างออกจักสี่ห้าน้ำก็เบิดแล้วจ้ะเกล็ดมัน นี่ล่ะจ้ะเฮาก็ซาวพอมันเข้าเกลือแล้วก็ ใส่ข้าวคั่วเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่วที่เฮาตำไว้จ้ะ มาซาวใส่กันอีกเที่ยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆได้จ้ะพี่น้องเฮ็ดกินเองมันยังแซ่บจ้ะ จ้ะ แล้วเราเด้นี่พี่น้องซ้ำนี่ เฮ็ดง่ายๆค่ะแล้วเราก็ใส่ปุกไว้เลยจ้ะ ได้เต็มปุกพอดีพี่น้อง ได้เต็มปุกพอดีจ้ะ ก็ปิดฝาไว้ อาทิตย์หนึ่งจังค่อยมาเปิดเบิ่งได้พี่น้องมาซิมเบิ่งว่ามันส้มไปพอกินไปส่ำนี้ล่ะจ้าเฮ็ดส่ำนี้ล่ะปลาแดกน้อยเฮ็ดง่ายๆจ้ะ